สวัสดีจ้า มื้อนี้กุ๊กไก่สิพาไปเบิ่งวิธีการเตรียมพันธุ์หญ้าเด้อค่ะ นี่เป็นวิธีการเตรียมพันธุ์หญ้าค่ะ เฮาก็ลอกทำความสะอาดพันธุ์หญ้าหวานก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ อันนี้นี่ค่ะ นี่เป็นวิธีการลอกเตรียมนะคะ พอเฮาแกะกาบออกแล้วเนาะค่ะ ก็สิได้ออกมา งามๆแบบนี้เนาะจ้ะ ได้งามๆแบบนี้ นี่จ้ะ เป็นการที่เฮาทำความสะอาดแกะกาบออกเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งการแกะกาบครั้งหนึ่งเนาะค่ะ นี่จ้ะ นี่คือเฮาทำความสะอาดแกะกาบออกเนาะค่ะ เฮ็ดง่ายๆจ้า ปลูกง่ายๆเนาะจ้ะ เพียงแต่เฮารอ 3-4 เดือนก็สิได้ท่อนพันธุ์ยาวๆแบบนี้ สามารถขยายพันธุ์เองได้เด้อจ้าเด้อ นี่จ้า ทำความสะอาดง่าย แกะกาบออก ให้เหลือแต่ยอดเนาะค่ะ อันนี้เป็นที่เฮาตัดมาจากสวน นี่จ้ะ มันก็สิอยู่ในลักษณะแบบนี้ มีใบแห้งข้างล่างที่เฮายังบ่ทันได้ทำความสะอาด เป็นใบแห้งข้างล่าง หลังจากนั้นพอเฮาทำความสะอาดเสร็จแล้ว ก็สิได้ลักษณะแบบนี้ แล้วเฮาก็เอามาสับ ความยาวก็ประมาณนี่ค่ะ ประมาณ 15 เซนติเมตรเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ หรือลูกค้ากะสิกะเอาก็ได้จ้า กะไผกะมันก็ได้เนาะค่ะ แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้าแต่ละคนเนี่ยจ้า ก็สิได้มาเป็นแบบนี้เนาะจ้าเนาะ นี่จ้า หลังจากเฮาสับเสร็จแล้วก็สิได้ยอดอ่อนๆแบบนี้ เฮาก็เอาไปมัดขายหน้าร้าน หรือเฮาสิเอาไปให้งัวให้สัตว์เลี้ยงของเฮาก็ได้เนาะค่ะเนาะ โปรตีนสูงค่ะ หญ้าหวานนี่ 20% เลยทีเดียวเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้กุ๊กไก่หญ้าสดแหน่เด้อค่ะเด้อ หวัดดีค่ะ